คืออะไรมันคืออะไรคะหนแล้วก็อ้เดาคว้าวทำอะไรคะว้าวทำอะไรลูกทำที่ป๊อกคอนใช่ไหคะไม่รู้้หนูรู้ได้ไงมันคือทำป๊อกคอนไม่รู้ไม่รู้ ้วตอกันเถอะตอกน่าเกินไปไหมพี่เลยโหบ้าบ้าบามันคืออะไรหันแโชว์หน่อยดหันแรโชให้ป้าดูหน่อยอันนี้ปิดออ อะไรคะอันนี้ที่ปั้มซับค่ะไม่รู้เรื่องพูดดีๆฟังม้เรื่องพูดดีๆหนูที่ทำอะไรนะที่ทำอะไรนะคะอนค่ะหนูรู้ได้ไงคะว่าเป็นทำป๊อปคอนก็มันแค่ใบไม้ไม่ใช่เคบเหรอคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เหรออ๋อแค่เห็นอ้นี้ก็รู้แล้วเหรอค่ะอ๋อขอบคุณลงเตอร์เลยยังหลับ